สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีคำถามจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้ถามเข้ามาว่า ที่ดินสค1สามารถนำมาออกเป็นโฉนดที่ดินได้หรือไม่ วันนี้นำสาระน่ารู้จากประกาศของกรมที่ดินเกี่ยวกับที่ดินสค1มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ประกาศกรมที่ดินครับ เรื่องคำแนะนำประชาชน กรณีนำสค1มายื่นขอออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ภายหลังจากวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2553 ครับ โดยที่ปัจจุบันได้มีพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดิน ฉบับที่ 11 พ.ศ. 2551 ใช้บังคับ โดยมีมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวกำหนดว่าภายหลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2553 หากว่ามีผู้นำหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดิน หรือว่าที่ดินสค1มาขอออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ พนักงานเจ้าหน้าที่จะทำการออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้ได้ ก็ต่อเมื่อศาลยุติธรรมได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดว่าผู้นั้นเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับครับ กรมที่ดินจึงขอประกาศให้ผู้มีหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดินหรือว่าสค1ที่ยังไม่ได้นำสค1ไปยื่นคำขอออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้ทราบดังนี้ครับ 1. ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2553 เป็นต้นไป หากเจ้าของที่ดินนำหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสค1ไปยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่สำนักงานที่ดินท้องที่ที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ พนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินไม่สามารถรับคำขอดังกล่าวไว้ดำเนินการให้เจ้าของที่ดินได้ครับ เพราะเป็นบทบัญญัติของกฎหมายที่ผู้ขอจะต้องแสดงคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดของศาลยุติธรรมประกอบคำขอด้วยครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินจะให้เจ้าของที่ดินยื่นคำร้องเพื่อขอคำแนะนำจากเจ้าพนักงานที่ดินเกี่ยวกับกระบวนการของกฎหมายในการไปยื่นคำร้องต่อศาลเท่านั้น ซึ่งคำร้องนี้ไม่ต้องชำระค่าคำขอเนื่องจากไม่ได้เป็นการยื่นคำขอออกโฉนดครับ 2. เมื่อยื่นคำร้องกับสำนักงานที่ดินแล้ว พนักงานเจ้าหน้าที่จะแนะนำให้เจ้าของที่ดินไปยื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรม ซึ่งก็คือศาลจังหวัดที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่นั่นเองครับ เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งว่า ผู้นั้นเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ และนำคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดของศาลดังกล่าว มายื่นคำขอออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในภายหลังที่สำนักงานที่ดินครับ 3. กระบวนการทางศาลนั้นจะเป็นหน้าที่ของตัวเจ้าของที่ดิน ที่จะต้องนำสืบให้ศาลเห็นว่า ตนเองเป็นผู้ซึ่งครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินตรงตามหลักฐานสค1อย่างต่อเนื่องมาก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับครับ 4. ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทางศาลรวมถึงค่าใช้จ่ายในการพิสูจน์สิทธิ์และค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการตามกระบวนการนี้ถ้าหากมีตัวเจ้าของที่ดินเป็นผู้ออกครับ 5. หากศาลมีคำสั่งถึงที่สุดให้ยกคำร้อง โดยเห็นว่าผู้นั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับแล้ว เจ้าของที่ดินไม่สามารถนำสค1แปลงนั้นไปยื่นคำขอออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามที่ได้ยื่นคำร้องไว้ที่สำนักงานที่ดินตามข้อ1ครับ 6. กรณีศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดว่า ผู้นั้นเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับแล้ว ให้เจ้าของที่ดินนำคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ถึงที่สุดของศาลนั้นไปแสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสำนักงานที่ดินที่ได้ยื่นคำร้องไว้ตามข้อ1พนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจะให้เจ้าของที่ดินยื่นคำขอออกโฉนดที่ดิน หรือยื่นคำขอออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ต่อไปครับ โดยมีการนัดรังวัด วางเงินมัดจำรังวัด และปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เหมือนกับการขอรังวัดออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินโดยทั่วไปครับ 7. กรณีการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินที่ได้ดำเนินการเข้าไปในพื้นที่ใดให้มีการเดินสำรวจออกโฉนดในทุกๆปี พนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจะแนะนำให้เจ้าของที่ดินที่มีหลักฐานสค1ไปยื่นคำร้องตามข้อ1ที่สำนักงานที่ดินท้องที่ที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ครับ ซึ่งเจ้าของที่ดินต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดว่าผู้นั้นเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับเช่นเดียวกันครับ นี่ก็เป็นประกาศของกรมที่ดินที่เกี่ยวกับการนำสค1ไปขอออกโฉนดหลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2553 ครับ ว่ากันโดยสรุปก็คือ หากตอนนี้ท่านมีที่ดินสค1และณเวลานี้เป็นเวลาภายหลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2553 แล้วครับ หากท่านประสงค์จะนำที่ดินสค1นี้เพื่อขอออกโฉนดต่อสำนักงานที่ดิน ท่านจะต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ครับ เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าท่านได้ครอบครองที่ดินสค1นี้โดยชอบด้วยกฎหมายมาก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับนั่นเองครับ เมื่อได้คำพิพากษาของศาลถึงที่สุดแล้ว ก็สามารถนำไปเป็นหลักฐานในการประกอบการยื่นคำขอออกโฉนดที่ดิน เปลี่ยนจากสค1เป็นโฉนดที่ดินได้ การไปยื่นคำร้องขอต่อศาลก็ไม่ต้องคาดการณ์ให้รู้สึกว่ามีความยุ่งยากอะไรครับ เพราะเราสามารถไปขอคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่ศาลในการให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดว่าเป็นผู้ที่ได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินสค1เพื่อนำไปเป็นหลักฐานประกอบในการยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ต่อไปครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีที่ดินสค1อยู่ในปัจจุบันแล้วยังไม่ได้ออกเป็นโฉนดที่ดินเลย ก็จะต้องมีการดำเนินการทางศาลก่อน เพื่อให้ได้คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่ถึงที่สุดไปประกอบการยื่นคำขอออกโฉนดที่สำนักงานที่ดินครับ นี่ก็เป็นสาระน่ารู้จากกรมที่ดินที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านไหนบ้าง ที่มีที่ดินสค1และได้มีการไปยื่นคำร้องขอต่อศาลและนำสค1ไปยื่นขอออกโฉนดที่ดินกับกรมที่ดินจนได้โฉนดที่ดินมาสำเร็จแล้ว สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ข้อมูลกับพ่อแม่พี่น้องที่มีสค1แล้วอยากเปลี่ยนเป็นโฉนดของผู้ที่ได้ดำเนินการมาก่อน ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีสค1และหากมีสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ผมจะนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ